Hey everybody, my mom and dad made this new song called My Stupid Heart. I'm gonna play my brothers. Let's go! My stupid heart, don't know. I tried to let you go so many times.
นี่คือหมู่ที่2ตำบลท่าผานะคะ ถนนกินได้ของเราค่ะ นี้เรามาที่ถนนกินได้ ที่เป็นโครงการของพัฒนาชุมชนนะคะ ทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะคะส่วนใหญ่คนที่ในตำบลของท่าผาเนี่ยก็จะปลูก มะขามริมรั้วกันนะคะ ก็มาเด็ดไป ทำอาหารใครจะมาเด็ดใครจะอะไรก็ได้ แล้วก็ไปดูตรงนู้นนะคะ คุณลุงกำลังเก็บอยู่ค่ะที่หรือเป็นอะไรคะอาลุงกินขนม โอ้ขายที่ขีดเท่าไหร่
นะ
ขีดเท่าไหร่
คือ บาทไอ้แรก10 กว่าบาท
อ๋อ10 กว่าบาทเนอะ อ๋อลุงเก็บไปขาย10 กว่าบาททรงไซลุงไปทรงไซ
นะ ตรง
แล้วเหมือนกัน ลุงไปทรงไซอ่ะ
เนี่ย ตรงหอยเขียวเนี่ย
อ๋อทรงตลาดออยเขียวเนอะ เก็บทุกมือบอ
ทุกวันแหละ
ลุงยิงเก็บเนี่ยลุงเด็ดเนี่ยมันก็ยิงแตกเนอะจะได้เพิ่มอยู่บ้านกี่คน
ที่บ้านนะ
จ้า
บ้านสี่คน
อ๋ออยู่มุงอย่างอ่ะ
เนี่ย
อ๋อมูนี่มูพญายกุ้งเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อเนอะลุงก็เก็บไปขายในดีก็ขายด้วยเด็กยิงเด็ดมันยิงงอขึ้นมานะ
เออเดี๋ยวนี้แต่
เป็นรายได้
เนี่ย แต่งมาแล้วนะ
เป็นรายได้ให้คนเขานี่ด้วยแล้วก็ชาวบ้านก็เก็บกินได้อีกเนอะนะ
ได้ได้ได้ไม่ได้หัว
จ้าจ้าขอบคุณหลายๆนะลุงนะสวัสดี
จ้า